ดูดวงชาวราศีพิจิกนะครับผมโชคชะตาของชาวราศีพิจิกพ้นวันที่ สิบแปด เมษายน มีเฮรับทรัพย์ใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งได้ดีขอย้ำให้ท่านฟังก่อนคลิปนี้เป็นคลิปพลังบวกนะครับเสริมพลังบวกให้แก่ท่านถามว่ามีด้านลบไหมมีแน่นอนแต่เราไม่ทำนายด้านลบเราจะทำนายว่าบวงดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีนะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการเงินโดยเชื่อไปตามไพ่ นะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักแปลว่าโชคชะตาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอซันนะครับ แล้วผมโชคชะตาของท่านหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางพระปางปราบปราบมารหรือปางสะดุ้งมารนะครับหรือเรียกอีกอย่างนะเหรียญแก้กรรมนะพบติดตัวไว้นะครับนะผมให้สิ่งต่างๆสิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกาย นะผมนะผมพระปางปราบมารสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งท่านก็คิดดูแล้วกันนะผมรับเหรียญเก่านะครับผมเหรียญเก่านะปางสะดุ้งมารนะจ๊ะรับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนชาวราศีพิจิกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จการที่ท่านตกตำแหน่งครอบครัวสิบเหรียญเป็นเรื่องปกติของชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นคนคิดมากคนมีบุญจะคิดมาก คิดเรื่องราวต่างๆจะต้องเป็นไปตามแบบแผนประเพณีไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อยนะผมให้มันพังพินาศอย่างนั้นไม่ใช่ นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะมีโอกาสได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาใช่ธรรมดาที่ไหนดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญแต่ยังไงก็แล้วแต่ชิงไหวชิงพริบเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสได้รับถ้วยทองข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งยาจก ครับเวลาจะได้ดีทีไรมันต้องร่วงลงมาทุกทีมันเป็นอะไรของชาวราศีพิจิกกันนักหนาเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเราจะไม่ไปทำนายทางทางด้านพลังลบนะครับผมเราจะบอกว่าโอกาสทองมันมีน้อยให้ท่านรีบคว้าโอกาสเอาไว้ต้องรีบแก้ไขครับ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Star นะครับเทน้ำนะครับสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบสำหรับใครบางคนเราผมต้องเลือกคนที่ดีท่านจะได้ประสบความสำเร็จ นะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวการตัดสินใจอย่างน่ากลัวมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีจังหวะข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรท่านต้องสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเป็นไปตามหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันแปลว่าอะไรท่านต้องดูจังหวะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรปีนี้ตกตำแหน่งเจดีหรือเปล่าถ้าเจดีก็ร่ำรวยตกตำแหน่ง The Sun หรือเปล่าแสงสว่างมนจันทราเข้ามาหรือเปล่าให้สังเกตในโชคชะตาเพราะฉะนั้นถ้าตกตำแหน่งไม่ดีก็อยู่เฉยๆก่อนไม่ต้องรีบเก็บเงินสดเอาไว้ นะผมโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาการชิงไหวชิงพริบท่านต้องอยู่ให้เป็นร้ายมาก็ต้องร้ายกลับ นะผมจะอยู่แบบโลกสวยมันอยู่ยาก นะผม The World บังเกิดขึ้นเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีท่านก็ต้องดูสัญญาณสัญลักษณ์รูปรสกลิ่นเสียงฟ้าดินดูเป็นลักษณะแบบไหน นะผมถ้าดินดำโอ้โหดูด้วยความสาปแช่งนะ ถ้าดินดำอ่ะนะตรงไหนดินดำตรงนั้นโดนคำสาปแช่งเป็นความเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตามุนถ้าฟ้าสว่างขนาดนี้ดวงชะตาเปิดแต่ดินดำนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ยังไงก็ไม่งอกเงยไม่เจริญรุ่งเรืองย้ายถิ่นฐาน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเตรียมตัวเฮ ล่ารับทรัพย์ รับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะผมดวงชะตานี้พยายามแบกภาระไว้เท่าไหร่ยิ่งช่วยคนอื่นจะยิ่งได้ดี นะเพราะฉะนั้นในคนในครอบครัวคนไหนติดขัดตรงไหนนะพยายามช่วยเหลือเขานะแล้วดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดระบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาถ้าท่านคิดจะทำอะไรเนี่ยท่านต้องรู้ดวงชะตาตัวเองก่อน นะครับ ว่าดวงท่านตกตำแหน่งอะไร ครับผม ถ้าปัญหาต่างๆ รู้ว่าตกตำแหน่งไม่ดี ยังฝืนอีกเหรอ ยังฝืนจะไปลงทุนอีกเหรอ จะฝืนจะไป นะแบ็คอย่างนี้ไม่ได้นะ นะครับผม เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสังเกตในโชคชะตาข้าพเจ้าเลิกงามยามดีแล้ว ตกตำแหน่งที่ดีอันนี้ลุยได้ นะผม เพราะฉะนั้นให้รื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขเข้าไว้ในตลอดชีวิต ถึงแม้จะเจอเรื่องราวต่างๆ ทุกข์แค่ไหน ในกระเป๋าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวอาจารย์หนูไม่มีแล้ว แล้วยังไงอะครับ ท่านมีสิทธิ์เลือกเหรอครับ นะครับ ท่านจะดิ้นทุรนทุราย ดิ้น ร้องไห้กระจองงอแง มีใครช่วยท่านครับ ไม่มีครับสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำคืออะไรครับ ครับ ต่อให้ท่านโดนเลย์ออฟ โดนไล่ออก ท่านจะทำยังไงครับ ครับ ท่านต้องมีอย่างเดียวครับ ยิ้มสู้นะครับผม ยิ้มสู้นะครับผม ครับผม ก็ไปหางานใหม่ ก็ต้องสู้ไงครับ ดวงมันไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ ก็มันโดนไปแล้ว ทำไปแล้ว แกล้งไปแล้ว เรามีอยู่อย่างเดียวครับ สู้ตาย เข้ามาสิคะ กลัวไหมล่ะ ครับ คุณต้องฮึกเหิมก่อน เพราะฉะนั้นอย่าร้องไห้งอจองงอแง สิ่งเหล่านี้มีอย่างเดียวโดนกันทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใครหรอกครับ รวยล้นฟ้าก็โดนเหมือนกัน หมอซันก็โดนเหมือนกัน ใครๆก็โดน ทุกคนมีดวงชะตาแบบนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมน ท่านมีได้ คนอื่นก็มี ไม่ต้องมานั่งบอก โอ้โห ผมโดนหนักขนาดนั้นอาจารย์ คนอื่นก็โดน นะผม โดนแล้ว แต่เขาบอกว่าโดนแล้วยังไงล่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันไง นะผม บางคนโดนแล้วยังไงล่ะ ผมยอมแพ้ไหมล่ะ ผมไม่ยอมแพ้ไง ผมก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เอาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว ผมก็ไปขายเต้าหวยครับ ไม่ได้ขายเต้าหวย ผมไปขายนมครกครับ ผมไม่ได้ขายนมครก ผมไปเป็นพนักงานบริษัทครับ ผมโดนเลย์ออฟจากพนักงานบริษัท ผมไปขาย ขายอะไรดี ส้มตำครับ ก็คือไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ยอมแพ้รวยไหม โอ้โห ผมพี่คนหนึ่งขายส้มตำนี่ ตอนนี้สร้างบ้านหลังเบ้อเริ่มแล้วนะ บอกไว้ก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ครับ ด้วยตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นท่านอย่าร้องไห้กระจองแง หมอซันช่วยหนูด้วย ตอนนี้ไม่มีข้าวจะกินแล้ว ผมนะครับ อย่างแรกท่านต้องวิ่งให้เร็ว เขาแจกข้าวสารท่านเขาวิ่ง อันดับหนึ่ง โอ้โห หมอซันยกนิ้วให้ นี่สุดยอดมาก คุณแบบเนี้ย คนแบบนี้ใช่เลย ครับ เขาแยกต้องเร็ว ต้องเร็ว ครับผม โลกนี้มันโหดร้าย ครับผม ให้ทำยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดี ท่านตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ท่านจะประสบความสำเร็จ ขอทำนายว่าดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชค พร้อมที่จะไฟแล้วหรือยัง ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ